สวัสดีครับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับที่ ตามมานะครับจากกลุ่มสแกนหุ้นรายวันนะครับหรือว่าจากเพจ เทรดนี้เพื่อชีวิต Trade for Life นะครับวันนี้ทางแอดมินนะครับ ก็จะได้มาแนะนำนะครับเทคนิคว่าเราจะเรียนรู้นะครับว่าหุ้นตัวไหนเป็นหุ้นดีหรือไม่ดีดูแนวโน้มอย่างไรนะครับที่ แอดมินจะได้นำมาเสนอนะครับโดยการผ่านการใช้กราฟเทคนิคโดยมี indicator นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นไหนๆก็แอดมินมีเวลาที่จะจัดทำแล้วนะครับวันนี้แอดมิน ก็จะได้สอนท่าน list หุ้นหรือว่า เทคนิคนะครับที่ใช้กับโปรแกรม TradingView ครับ เริ่มต้นนะครับ สำหรับมือใหม่เลยเนาะผมขอเอาแบบ basic เลยนะครับสำหรับท่านทั่วไปอันนี้ผมใช้ในคอมพิวเตอร์นะ ก็เข้า Google นะครับแล้วก็พิมพ์ TradingView นะ ครับแล้วก็เข้าตัวนี้ครับ นะครับสำหรับมือใหม่นะครับก็ไป ตั้ง User กันให้เรียบร้อยนะครับทีนี้เมื่อท่านเข้าแล้วท่าน sign in ตัวนี้แล้ว นะครับท่านเข้าที่ชาร์ต นะครับ ซึ่งเมื่อท่านเข้าตรงชาร์ตแล้วเนี่ยท่านก็จะได้หน้าจอประมาณเนี้ยนะครับประมาณเนี้ยซึ่งสำหรับมือใหม่เนี่ยของเขาเนี่ยอาจจะมีขึ้นมาอะไรเยอะแยะนะครับ ทีนี้ทางสำหรับโปรแกรมนะครับ สำหรับโปรแกรม ตัวฟรีนะครับสำหรับโปรแกรมตัวฟรี ก็จะ สามารถที่จะใช้ indicator ได้3ตัวนะแล้วก็สามารถที่จะเพิ่มนะครับหุ้น เข้าไปในรายการที่ติดตามได้นะครับท่านได้หน้าต่างอย่างนี้มานะครับท่านพิมพ์หุ้นตัวไหนก็ได้วันนี้ผมพิมพ์เซตก็ได้ วันนี้มาดูดัชนีเซตกัน มันก็จะเป็น โล่งๆแบบนี้นะครับซึ่ง สำหรับมือใหม่แล้วคงจะดูแล้วก็อาจจะมีความสงสัยอะไรไงแต่ว่าผมจะไม่ก้าวลึกไปในส่วนของลักษณะของว่าเราจะดูกราฟแท่งเทียนยังไงซึ่งผมคิดว่าทุกคนคงดูเป็นกันอยู่แล้วเนาะ ทีนี้ก่อนที่จะเข้าไปสู่การแนะนำ indicator เพื่อที่จะเอามาใช้ เฟ้นหาว่าหุ้นตัวใดเป็นหุ้นที่ มีแนวโน้มที่ดีหรือว่าเป็นหุ้นดีนะครับหุ้นที่เราสามารถจะนำมาเล่นได้หุ้นที่กำลังจะเปลี่ยนสถานะจากหุ้นที่ ไซด์เวย์หรือว่าขาลงแล้วเขาก็จะเปลี่ยนเป็น หุ้นที่พุ่งขึ้นมาดังนั้นการที่เราจะเล่นหุ้นนะครับเราก็ต้องเล่นใน หุ้นที่เป็นขาขึ้นเนาะ ขาลงเราเล่นได้นะแต่ว่าสำหรับมือใหม่ ต้องบอกเลยว่ายากมากนะครับ โอเคสำหรับการเพิ่มหุ้นเนาะธรรมดาเนี่ย เรา หลายๆคนถามมาว่าจะหาหุ้นยังไงหุ้นในตลาดทั้งหมดมีกี่ตัวแล้วเราจะหาหุ้นยังไงอ่ะที่สามารถที่จะเอามาดูได้ง่ายนะครับเราเริ่มต้นที่ ตัวช่วยคัดกรองหุ้นครับ รอสักครู่นะครับ ตรงนี้จะมีหุ้นทั้งหมดเนาะซึ่งตรงเนี้ย เราจะตีกรอบมันว่าจะต้องเป็นเฉพาะหุ้นสามัญเท่านั้นนะครับ ตอนนี้หุ้นสามัญในตลาดทั้งหมดมี770ตัวนะครับ ให้ท่านคลิกที่ตัวแรกเนาะแล้วก็ เลื่อนลงมาตัวสุดท้ายนะอาจจะช้านิดนึงนะครับ แต่พอได้แล้วจะง่ายมากเลยนะ ในการทำการบ้าน รอสักครู่นะครับ ท่านต้องพยายามเลื่อนไม้ถึงหุ้นตัวสุดท้ายนะครับ คลิปนี้อาจจะนานนิดนึงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะ ได้พื้นฐานที่แอดมินใช้ปกติประจำวันเนาะซึ่งแอดมินก็จะบอกทุกอย่างแหละที่แอดมินทำทุกวันแล้วก็ หวังว่าหลังจากเนี้ยในกลุ่มของเรานะครับเราก็จะมาช่วยกันสแกนช่วยกันหาหุ้นนะครับ ทีนี้เมื่อท่านคลิกตัวแรกเนาะเมื่อกี้ท่านคลิกตัวแรกไปแล้วทีนี้ท่านกดชิปก็ได้นะครับ กดชิปในคีย์บอร์ดของท่านนะครับ แล้วก็คลิกตัวสุดท้าย นะครับจะเป็นการคลุมฟ้านะครับท่านคลิกขวาครับ แล้วก็เพิ่มชื่อย่อที่เลือกเข้าไปใน watch list นะครับ รายการที่ติดตามหรือ watch list นะครับ หุ้นเหล่านี้นะครับจะไปอยู่ตรงนี้เราสามารถเรียงลำดับได้นะครับ หุ้นทั้งหมดนะครับเมื่อกี้770ตัวนะครับ ก็จะถูกบรรจุเข้ามาอยู่ในรายการที่ติดตามของท่านนะครับ ดังนั้นเมื่อต่อไปเนี่ยเราคลิกตรงนี้นะครับ กราฟเหล่านี้จะขึ้นมานะครับ ทำให้ง่ายต่อการที่เรา จะเอามาทำการบ้านนะครับ ทีนี้มาเริ่มกันเลยนะทีนี้เมื่อเราได้หุ้นแล้ว นะครับทีนี้ในส่วนของ Indicator นะ Indicator นะครับเราคลิกตรงนี้ครับแล้วเราก็พิมพ์ตัวว่า Daily นะครับ Daily Line นะครับ ซึ่ง มันก็จะขึ้นเราใช้ตัวนี้นะครับ20 50และ200 EMA Daily เนาะแต่ตอน เรากดเข้าไปเลยครับ ซึ่ง ตัวนี้นะครับ ตอนที่เรากดเข้ามาจะขึ้นชื่อนี้เนาะ แล้วท่านก็ จะเป็นสีอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวผมขอเลือกหุ้นสักตัวหนึ่งที่ หุ้นเกินบาทก็ได้ครับกราฟจะได้ ดูโอเคหน่อย สีอาจจะดูยากลำบากนะครับผมขออนุญาตเปลี่ยนสีนะ เส้น20วันเส้นน้อยสุดผมใช้สีเขียวนะครับ แล้วก็เลือกตั้งสีนะ เส้น50วันครับเส้น50วันผมใช้ เส้น สีแดงครับ ปรับสีให้เข้มนิดนึงครับ และเส้น200วันผมเลือกที่จะใช้เส้นสีเหลืองครับ ท่านก็จะได้อย่างนี้นะครับก่อนอื่นนะครับ แอดมินนะครับจะปิดทางด้านเส้น20วันกับเส้น50วันไว้ก่อนเนาะ ทีนี้ย่อตัวนี้เข้าไป ทีนี้เวลาแอดมิน ดูนะครับ แอดมินเนี่ย โดยหลักแล้วทฤษฎีของเมืองนอกเขาบอกว่าหุ้นตัวใดนะครับที่ ราคาเนี่ยทะลุเส้น200วันนะครับเนี่ยครับเส้นสีเหลืองเส้น200วันไปได้นะครับ หุ้นตัวนี้จะมีความแข็งแกร่งนะครับ ดังนั้นที่เราเห็นเลยนะครับว่า เราจะแบ่งหุ้นนะครับว่าหุ้นตัวใดเนี่ยเราจะเล่นได้หรือเล่นไม่ได้นะครับ เราก็จะดูหุ้นที่เขาอยู่เหนือเส้นเหลืองก็คือเส้น200วันนี้นะครับ ดังนั้นหลักการแรกก็คือต้องเล่นหุ้นที่ราคานะครับหรือแท่งเทียนนะครับ อยู่เหนือเส้น200วันนะครับท่านจะเห็นได้เลยนะครับว่าเส้นนี้มีนัยยะมากเพราะว่าหลายๆ ครั้งที่หุ้นมาถึงเส้นนี้นะครับเขาก็จะถูกเด้งลงไปเด้งลงไปนะครับ ดังนั้นใช้ได้ดีมากครับ เมื่อท่านเรียนรู้ที่จะใช้หุ้น ที่อยู่เหนือเส้น200วันแล้วนะครับเราก็จะรู้แล้วครับว่าหุ้นใด ที่เป็นหุ้นดีหรือว่าหุ้นที่ตอนนี้ยังไม่น่าเล่นนะครับ และเมื่อเขาขึ้นไปแล้วนะครับเส้น200วันก็ทำหน้าที่เป็น แนวรับให้ด้วยนะครับเพื่อที่เขาจะเด้งขึ้นต่อนะครับ ทีนี้ตามสูตรแล้วเราก็บวกเส้น20วันกับเส้น50วันเข้าไปด้วยนะครับ ท่านก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะ ซึ่ง ในหุ้นที่ราคานะครับอยู่ต่ำกว่าเส้น200วันเนี่ยก็ยังมีมุมให้ทุกท่านเล่นได้นะครับหากเส้น20วันตัด50วันขึ้นมานะแต่ว่าให้ท่านพึงไว้ว่า มันอาจจะติดตรงแนวของเส้น 200 วันก็ได้ กลับกันนะครับ ถ้าเส้น 20 วัน ตัดเส้น 50 วันขึ้นมา และก็ยังตัดขึ้นไปเหนือเส้น 200 วันนะครับ หุ้นจะถือว่ามีแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะพิจารณาเข้าเล่นได้ และอาศัยเส้น 20 วัน 50 วัน และเส้น 200 วันเป็นแนวรับครับ ดังนั้นในชั้นนี้นะ การที่แอดมินมาสอนเนี่ยก็เพื่อให้ทุกท่านเล่นหุ้นอาจจะไม่ใช่ระยะสั้นนะครับ เทคนิคนี้ถ้าระยะสั้นท่านอาจจะต้องไปดูคลิปเมื่อวานที่เป็นการใช้ RSI 2 ผสมผสานกับ MACD นะครับ แต่ว่าในชั้นเนี้ยเราต้องเรียกว่าเราอดทนไปกินคำใหญ่กันดีกว่า เราจะไม่เล่นในหุ้นขาลงนะครับ แต่เราจะเล่นในหุ้นที่เป็นขาขึ้นเนี่ยครับ เนี่ยครับ ถ้าสมมุติเนี่ยเส้นตัดขึ้นไปแล้วก็มาตัดตรงนี้นะครับ หุ้นแข็งแกร่งมากนะครับ ท่านอาจจะวางแผนที่จะซื้อตรงนี้นะครับ 94 สตางค์แล้วท่านก็รอจนกว่าเขาจะลงมาตัดกันจริงๆ เมื่อไหร่ท่านก็ถือไปเลยนะครับ เราเล่นหุ้นเราต้องใจเย็นนะครับ เพราะว่าถ้าเราใจร้อนนะครับ เราไปไล่หรือเราอะไรเงี้ย เราจะดอยนะ เงินอยู่ในตลาดท่านแค่วางแผนดีๆ เพื่อไปเอาเงินเหล่านั้นมานะครับ ดังนั้นมีแผนนะ แล้วก็ทำตามแผน ซึ่งทางแอดมินเนี่ยใช้เส้นเหล่านี้ซึ่งโอเคเลยนะครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยเขาจะทะลุขึ้นมาเนาะเขาจะทะลุขึ้นมา แต่ว่าเขาจะยืนได้ยืนไม่ได้อันนี้แล้วแต่นะครับ เพราะเราไม่สามารถรู้อนาคตได้ แต่ที่แน่ๆเนี่ย ถ้าท่านไม่ได้ใช้ indicator ตัวนี้บางครั้งท่านคิดว่ามันจะไปมันก็อย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าอย่างเงี้ยนะครับ เส้นทะลุขึ้นมา อยู่ในโมเมนตัมที่ดีนะครับ ทีนี้ก็วัดกันที่จุดเข้าแล้วครับ จากที่แอดมินบอกว่าจะให้ดูจุดเข้าเนาะให้ดูว่าหุ้นตัวไหนดีไม่ดีทีนี้นะครับ วันนี้แอดมินก็เพิ่งไปศึกษาในส่วนของ CCI นะแอดมินก็ความรู้เนี่ยเกิดจากการเรียนรู้นะ เราต้องเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วเนาะแอดมินก็พยายามเรียนรู้นะครับ แล้วก็พยายามจับหลักของแต่ละ indicator ให้ได้เนาะก็วันนี้แอดมินก็แนะนำอีก indicator เลยแล้วกันเนาะเพราะยังพอมีเวลานะครับ ให้ทุกท่านพิมพ์ตรงนี้นะครับว่า CCI นะครับ หรือที่เรียกว่า Commodity Channel Index นะ ใช้ผสมผสานกับตัว DailyLines เลยก็ได้ครับ เมื่อท่านพิมพ์ CCI เนาะค่ามันจะนะครับจะได้เป็นสีนี้นะ เป็นสีฟ้า ถ้าธรรมดาเนี่ย ถ้าเป็น ถ้าเป็นในส่วนของเส้นอย่างเงี้ยเราอาจจะดูแล้วเรางงนะครับ แอดมินแนะนำให้ท่านตั้งค่าก่อนนะครับ ตั้งค่า ถ้าจะเลือกเป็นสีอะไรก็ได้เนาะ สีเหลืองก็ได้แล้วก็ตั้งตรงนี้นะครับเป็นคอลัมน์ นะครับแล้วก็ตั้งแถบบนเนี่ยเป็นสีแดงนะ แล้วตั้งแถบล่างเป็นสีเขียว นะครับซึ่งการใช้ผสมผสานอย่างนี้เนาะก็คือว่า แอดมินน่ะศึกษามาเนี่ยก็คือ จากรูปแบบก็คือว่าตรงนี้คือเส้นกลางนะ ดังนั้นแอดมินเนี่ยจะพยายามหาหุ้นที่ตรงนี้ค่า CCI นะ ทะลุ ศูนย์ขึ้นมาเนาะ อันนี้คือการเล่นสั้นนะเราก็เล่นแบบตรงนี้54สตางค์ไปขาย65สตางค์ หรือว่าเขาทะลุขึ้นมา43เขาทะลุขึ้นมาที่60ตรงนี้นะครับ แอดมินก็ถือจนกว่าเขาจะลงนะครับเนี่ยครับก็บาท40นะครับหรือว่ามาเข้าตรงนี้นะครับก็มาเข้าตรงนี้บาท40ตอนนี้ก็บาท50นะครับหรือว่าไปขายตรงนี้ ตรงที่เขาลงก็ได้นะครับหรือว่า คืออันเนี้ยเป็นสูตรใหม่ที่แอดมินก็เพิ่งไปศึกษามาวันนี้เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยเหมือนกับที่เคยทำคลิปนะครับแอดมินก็จะ ใช้แค่เนี้ยก็คือ แอดมินจะ คือจริงๆอ่ะเราอ่ะต้องอยู่ที่ปริมาณเงินเรานะครับว่าถ้าเรามีปริมาณเงินเท่านี้เราจะเล่นหุ้นตัวละไม่เกินกี่บาทซึ่งแอดมินเนี่ยจะเล่นหุ้นไม่เกิน 5-6 บาทก็คือเล่นตั้งแต่หุ้นหลักสตางค์ไป เนาะแอดมินก็ต้องปั้นพอร์ตเหมือนกัน นะครับ แต่ก็แอดมินก็พยายามที่จะฝึกฝนเนาะเพื่อที่จะเล่นรายวันแล้วทำกำไรได้แล้วก็มีไอดอลหลายคนเนาะแต่ว่าก็ได้ นำวิธีเหล่านี้แหละมาแบ่งปันเพื่อนๆนักเทรดทุกท่านเนาะอย่างเนี่ยครับดูครับ ค่า CCI เขาอยู่ข้างล่างหมดเลยเนาะตอนนี้คือเอาง่ายๆถ้าสมมุติท่านไม่ ได้ซีเรียสอะไรมากท่านปิดเส้น20เส้น50ไปเนี่ย ท่านก็เลือกเล่นหุ้นที่นะครับที่ราคาเนี่ยอยู่เหนือ เส้น200วันนะครับ จะปิดไม่ปิดก็ได้ก็คือก็ดูให้ราคาเนี่ยเขาขึ้นมายืนเหนือเส้นเขียวนี่ก็ได้ครับเส้น20วันแล้วก็ดู CCI นะครับ CCI เขาเข้ามาแดนบวกแล้ว นะครับคือถ้าเกิดเราไม่ดู CCI เนี่ยเราไปเข้าตรงเนี้ย ก็ถามว่าได้ไหมได้เนาะแต่ว่าเราเข้าที่ทุนที่บาท30แต่แป๊บเดียวเขาจะลงมาใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเรา ดูโดยผ่าน CCI เนาะเราก็จะได้เข้าตรงนี้ครับเราก็จะได้เข้าตรงบาท13เนาะ แล้วท่านก็ถือไปแต่ทีเนี้ย มันก็จะเป็นไปตามสูตรของ DailyLines ตัว EMA แล้วว่าเราจะถือไปจนตอนไหนอย่างเงี้ยนะครับ เราก็เข้าตรงนี้นะครับแล้วเราก็จะถือไปจนกว่าอะไรครับท่านจะถือไปจนกว่า CCI เขาจะตัดลง ตัดศูนย์ลงมาก็ได้นะครับหรือว่าท่านจะใช้เทคนิคของเส้น EMA 20 อยู่เหนือ 50 เมื่อเขาลงเมื่อไหร่ท่านค่อยออกนะครับหรือว่าท่านจะประยุกต์ใช้กับ RSI MACD เทคนิคก่อนๆที่ทางแอดมินได้นำเสนอเนาะแต่ว่าในชั้นนี้ทางแอดมินขอแนะนำเฉพาะ2 indicator นี้ซึ่ง ก็ที่จริงก็ท่านใช้ทำกำไรได้แล้วนะเพราะว่าเส้น EMA ก็คือเส้นที่เป็นแสดงแนวรับแนวต้านเนาะ อย่างอาทิเช่นราคาเนี่ยเขาขึ้นไปสูงกว่าเส้น EMA 20 เนี่ยโอกาสที่เขาจะ ต้องกลับมาหาเส้นเนี้ยนะครับก็มีสูงดังนั้นเมื่อมันไปสูงมากๆเราก็ขายเราก็มารอรับที่เส้นเนี่ยครับเราก็ขายเราก็มารอรับที่เส้นนี่คือเทคนิคการเล่นแบบเบสิกง่ายๆเลยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านก็ต้องบริหารมี stop loss เนาะ นะครับเดี๋ยวแอดมินจะให้ดูว่า นะครับ คือพอเราได้หุ้นนะครับเราได้หุ้นมาถึงนะครับ เราลอง ซูมออกก็ได้นะครับหรือ ใครนะครับจะ ขยาย time frame เนาะ เป็น time frame week นะครับท่านก็จะเห็นอะไรมากขึ้นว่าตอนนี้หุ้นตัวนี้ใน time frame week เนี่ย เขาเนี่ยอยู่เหนือ200วันแล้วนะครับ แล้วก็ ถือว่าเป็นหุ้นที่เป็นขาขึ้น นะเมื่อหุ้นตัวใดอยู่ต่ำเส้น200วันเนี่ย อันนี้เขาจะลงนะครับอยู่เหนือเส้น200วันเขาจะขึ้น นะครับ ซึ่ง มันเป็นที่แน่นอนมากนะครับลองใช้ time frame week ประกอบกับ time frame day นะครับท่านก็จะเห็นอะไรหลายๆอย่างนะครับ บางคนเขาจะไปดักซื้อเลยนะครับวันที่หุ้นทะลุเส้น200วันมาเนาะ นะครับ 8.30 นะครับแล้วโอ้โห นั่นก็อาจจะไปขาย นะครับที่2บาทนะครับ ดังนั้นเรา แอดมินได้สอนวิธีทำการบ้านทุกวันแล้วเนาะ หลายๆคนที่ถามว่าหายังไงอยากหาได้แบบนี้เนี่ยแหละครับแอดมิน หาแค่นี้นี่คือวิธี basic ง่ายๆหาที่ง่ายที่สุดก็คือนั่งไล่ดูหุ้นทุกตัวครับแอดมินนั่งเปิดหุ้นทุกตัวที่จริงใช้เวลาไม่นานนะ ใช้เวลาไม่นานเลยครับใช้เวลาไม่นานก็สามารถที่จะรู้ได้แล้วว่าหุ้นตัวไหนอยู่ในแนวโน้มอย่างไรหรือว่าถ้าหุ้นตัวใดที่ทะลุ200วันมาแล้วนะครับ เขาตัดลงมานะครับ การที่เราจะ action แรกของเราก็คือเส้น200วันนี้เห็นไหมครับ ราคาหุ้นจะลงมาที่เส้น200วันพอดีเป๊ะแล้วเขาก็จะเด้งนี่ครับ action แรกของเรา หรือว่า action ที่2นะครับเราก็จะไปเข้าตอนที่ เส้น 20 ตัด 50 นะครับ action ที่3นะครับเพื่อเล่นสั้นนะครับเล่นสั้นในที่นี้อาจจะในวัน 2 วันหรือว่า จนกว่าค่า CCI จะให้ส่งสัญญาณขาย หรือว่าท่านก็จะถือไปอย่างนี้ครับเข้าตรงนี้ ท่านก็ยังถือได้นะครับบางคนก็อาจจะคิดว่าติดต้านนะครับพอเขาทะลุขึ้นมาตรงนี้เราก็ขาย นะครับแล้วหลังจากนั้น CCI เขาจะตก นะครับ เราก็รอในส่วนนี้ครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็ขึ้นอยู่สภาพตลาดด้วยเนาะ ดังนั้น เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับลองเอาไป ทำการบ้านกันดูเนาะหุ้นหลายๆตัวเนี่ยใช้แค่นี้แหละครับแบ่งได้แล้วว่าเป็นหุ้นที่ดีหุ้นที่ยังน่าเล่นหุ้นที่ ไม่น่าเล่นอย่างไรหรือหุ้นที่ เราสามารถ action ได้ตอนไหนเราจะ action ตอนที่ลงมาเส้นไหนนะครับลองวางแผนกันดูนะ ก็สำหรับวันนี้ถ้าหาก ท่านใดเนาะมีข้อสงสัยหรือว่า คิดว่าแอดมินผิดพลาดตรงไหนนะครับก็แอดมินน้อมรับคำติชมเนาะก็พอแอดมินลงคลิปไว้แล้วก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับแอดมินก็ อยากจะแนะนำให้ทุกท่านได้ใช้เนาะสมาชิกในกลุ่มได้ใช้แล้วก็เป็นความรู้ดีๆที่ไม่มีราคาเป็นเงินทองเนาะแต่ว่า มีคุณค่าทางจิตใจ นะครับสำหรับท่านที่ได้เรียนรู้เนาะซึ่งก็ถือว่าเราเรียนรู้ไปพร้อมกัน นะครับสำหรับวันนี้ก็ ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรดีๆเดี๋ยวแอดมินก็จะไปโพสต์ไว้แล้วก็จะ ถามว่า sound check เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนิดนึงว่าสนใจไหมแล้วก็หากท่านใดที่ฟังเนาะสามารถแชร์ได้แชร์ไปนอกกลุ่มได้และ ช่วย กดไลค์เพจให้แอดมินหน่อยเนาะเพราะว่าแอดมินก็มีเพจนะเทรดนี้เพื่อชีวิต แล้วก็สแกนหุ้นรายวันก็ชวนเพื่อนๆกันมาร่วมเป็นสมาชิก กลุ่มกันได้แล้วเราก็จะมี ความรู้ดีๆรวมทั้งการสแกนหุ้นแล้วก็ข่าวสารช่วงนี้แอดมินจะมีข่าวจากหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นแล้วก็ทันหุ้นมาให้ทุกเช้าเนาะเราก็จะได้ครบวงจรที่จะสามารถ วางแผนเทรดได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟังขอบคุณนะครับสวัสดีครับ